สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ พบกับความเคลื่อนไหวจากต่างประเทศที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ คงจะต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องสำหรับความเคลื่อนไหวในทะเลจีนใต้นะครับ จากก่อนหน้านี้ผมได้รายงานข่าวกรณีที่สหรัฐอเมริกานั้นได้ส่ง2กองเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาซ้อมรบในพื้นที่ทะเลจีนใต้ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับจีนอย่างมากเนี่ยนะครับนั่นก็คือกองเรือบรรทุกเครื่องบินที่ ชื่อว่ากองเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Theodore Roosevelt นะครับแล้วก็กองเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Nimitz ซึ่งกองทัพเรือสหรัฐอ้างบอกว่าเป็นภารกิจในการที่จะซ้อมรบในการที่จะบังคับบัญชาสั่งการให้เป็นเอกภาพระหว่างสองกองเรือและการทำงานร่วมกันระหว่างสองกองเรือแต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยความเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะในส่วนของกองทัพเรือสหรัฐเท่านั้นที่เข้ามาสู่พื้นที่ทะเลจีนใต้นั่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเมื่อโฟรองปาลีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของฝรั่งเศสได้ทวีตข้อความเนี่ยนะครับว่าเวลานี้เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ SNA Emerald ลาดตระเวนผ่านทะเลจีนใต้เมื่อไม่นานมานี้แล้วก็มีเรือ BSAM เซนติดตามสนับสนุนการลาดตระเวนในพื้นที่พิเศษนี้เพื่อพิสูจน์ขีดความสามารถของกองทัพเรือฝรั่งเศสในการวางกำลังในดินแดนห่างไกลและเป็นเวลายาวนานเคียงข้างกับออสเตรเลียสหรัฐญี่ปุ่นที่เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ของเรานะครับ ฝรั่งเศสนั้นเนี่ยคุณผู้ชมปกติแล้วเนี่ยไม่มีข่าวเข้ามายุ่มย่ามหรือว่าเข้ามาวุ่นวายในพื้นที่ทะเลจีนใต้แต่ว่าล่าสุดนั้นจากการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของฝรั่งเศสออกมาเปิดเผยว่ามีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เข้ามาลาดตระเวนในพื้นที่ดังกล่าวนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจน่าจับตามองนะครับฝรั่งเศสเองนั้นเป็นสมาชิกองค์การนาโต้มีเขตเศรษฐกิจจำเพาะในมหาสมุทรแปซิฟิกรอบดินแดนทะเลของตนเองและมักย้ำความสำคัญของการป้องกันเสรีภาพของการเดินเรือในภูมิภาคนะครับ รัฐมนตรีหญิงของฝรั่งเศสกล่าวในทวิตเตอร์เนี่ยนะครับว่าสาเหตุที่ต้องทำภารกิจเช่นนี้ก็เพื่อที่จะเพิ่มพูนความรู้ของฝรั่งเศสเกี่ยวกับพื้นที่ทะเลจีนใต้และยืนยันว่ากฎหมายระหว่างประเทศคือกฎหมายเดียวกันที่ถูกต้องไม่ว่าเราจะเดินเรือในทะเลใดก็ตาม ในขณะที่จีนเนี่ยนะครับก็อ้างอธิปไตยเหนือดินแดนทะเลจีนใต้เกือบทั้งหมดแต่หลายประเทศในภูมิภาคเช่นฟิลิปปินส์บรูไนมาเลเซียและเวียดนามนั้นก็อ้างกรรมสิทธิ์เหนือทะเลจีนใต้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าความขัดแย้งก็ลดน้อยถอยลงหลังจากจีนนั้นเข้าเจรจากับทุกประเทศในการที่จะแบ่งผลประโยชน์ ในพื้นที่แห่งนี้แต่ว่านี่แหละครับคุณผู้ชมหลังจากที่กองทัพเรือสหรัฐเข้ามาปฏิบัติการแบบเสรีภาพในพื้นที่ทะเลจีนใต้และมีการซ้อมรบร่วมกัน ก่อนหน้านี้ก็มีการส่งเรือพิฆาต USS John S. McCain เข้ามาใกล้กับหมู่เกาะพาราเซลก่อนหน้านี้แล้วเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจน่าติดตามนะครับว่ามันจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงมากกว่านี้หรือไม่ครับ